พุทธบูชา อหังนาคา วันทามิ ธัมมบูชา อหังนาคา วันทามิ สังฆบูชา อหังนาคา วันทามิ เมตตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริต ตัญจะ เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อิมัสมิงนาคา ประสิทธิเม โพธิสัตว์นาคา ธิบดีสีสีอภิวาทปู่นาคราชเจ้า ปู่เจ้าบาดาลวิมานนาที ทรงบำเพ็ญเพียรสร้างบารมีโปรดโลกธรณีทรงชี้ทางธรรม ข้าขออภิวาท ด้วยนาฏยม ขับลำนำระบำฟ้อนอับสรสวรรค์ ทิพยาคนทาน อันวิลาสขออภิวาทแก่จอมนาคามหาบารมีผู้ทรงมีเมตตาไปทั่วแหล่งล่าธรณี ทรงประทานสีประทานทรัพย์สิน ทรงเป็นเจ้าน้ำและเจ้าดินถิ่นแม่น้ำแควน้อยยอดซอยทิพย์กรุณา ทรงรักษาคนโปรดประชาชนทั้งหลาย แม้นอับจน มาทูลเกล้าถวาย มุ่งหมายเอาศรัทธาบูชาคุณ ปู่เจ้าค้ำจุน ช่วยให้พ้นเคราะห์สะเดาะภัย ยิ่งใหญ่เมตตาบารมี อันเป็นที่รู้ ทุกเผ่าพง ทุกทิศา มาวันทนัง ปู่ขจัดปัดเป่าภัย เคราะห์ร้ายความเศร้าหมอง ปกป้องปวงพ้องภัย วินาศสูญสิ้นไป ช่วยให้ลูกหลานนั้นเพิ่มพูนทวีคูณทรัพย์นับคณาร่ำรวยรุ่งเรืองนองเนืองด้วยยศถา บรรดาศักดิ์บริรักษ์คุ้มเกล้า พระปู่เจ้าแม้นใครบนบานปู่เจ้านาคราชและปู่เจ้าบาดาลทรงประทานพร สถิตสถาพร บวรชัยมงคล สำเร็จสำเร็จผล พิรมฤทัย อ่านวิไลเลิศจงมาเถิดลูกศิษย์ของปู่ทั้งหลายบูชาถวายปู่เจ้านาคราชและปู่เจ้า บาดาล ด้วยคีตาญชลีมวลมาลีสวรรค์ ประทีปอันธูปเทียนจำเนียนไหว จากได้สมฤทธีบารมีพระปู่รังสรรค์สำริดสำเร็จ สมปรารถนา และ นาคาโพธิสัตตัง อหังวันทามิ นิพพานะ ปัจจโยโหตุ นิพพานัง ปรมังสุขัง สาธุ สาธุ สาธุ